คนจนจนก็คนทั่วไป ประชาธิปไตยสร้างจากประชาชน
กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลสามงาม เขตที่ 2 ที่เคารพรักทุกท่าน ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ในโอกาสนี้ ชรินยังบ้านห้วย ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล ตำบลสามงาม เขต 2 เบอร์ 10 หมายเลข 10 ขออาสารับใช้พี่น้องประชาชนด้วยความจริงจังและจริงใจ ชรินยังบ้านห้วย เบอร์ 10 หมายเลข 10 ขอทำหน้าที่พัฒนา อาสารับใช้พี่น้องประชาชน เพื่อพัฒนาตำบลของเราให้เจริญรุ่งเรือง โปรดเลือก ชรินยังบ้านห้วย เบอร์ 10 เบอร์ 10 หมายเลข 10 ซื่อสัตย์จริงใจ คนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ เข้าคูหา กาเบอร์ 10 เบอร์ 10 หมายเลข 10
ล้างบางไปเลยล้างบางบางคนขอแรงคนจนเป็นคนล้างบางล้างบางไปเลยล้างบางบางคนขอแรงคนจนช่วยเป็นคนล้างบาง